คลิปนี้พวกเรามาอยู่ด้านบนครับจะเห็นบรรยากาศของหน้างานพวกเราครับผมเนาะ กับการ ใช้รถขุดทอยดินสามคันครับผมเนาะ คันแรกก็เป็นเจ้า ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับผม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น แคทสามหนึ่งสองครับ อายุมากกว่าเขาหน่อย แล้วก็คันสุดท้ายก็จะเป็นเจ้า อ่า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับผม ใช้ สามคันครับ ทอยดิน นี่ฮะ ทีนี้คันที่ต้องเร่งรีบจริงๆก็ต้องเป็นคันข้างในนะเพราะว่า ต้องรีบโยนครับถ้างั้นไม่ทัน เนาะ ต้องรีบโยนมาให้เยอะที่สุดครับ โยนดินออกมาให้ไกลโยนดินออกมาให้เยอะ ถ้างั้นไม่ทันเขาครับเนาะ อ่าดูฮะ น้องใหม่ครับเราครับอาจารย์แบงค์ครับหรือว่าน้องแบงค์ครับน้องแบงค์รูปหล่อครับเนาะ น้องแบงค์ก็ ขับเจ้าวันนี้มาร่วมทีมเราครับขับเจ้า โกเบครับอุ้มใหญ่ๆ อุ้มใหญ่ๆอุ้มยักษ์ๆเนาะ อุ้มใหญ่ๆอุ้มยักษ์ๆอุ้มยาวๆครับโยนดิน อุ้มยาวๆใหญ่ๆโยนดินครับผมนี่ฮะ อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นรูปเป็นรอย เนาะดินก็เริ่มออกครับผม ออกไปเรื่อยๆครับมันทำไงครับหน้างานก็ประมาณนี้แหละครับช่วงหน้าฝนก็ต้องหาวิธียังไงก็ได้ทำยังไงครับขอให้ดินออกจากบ่อ แล้วก็ค่อยแต่งเป็นรูปเป็นร่างเอา มันไม่มีสูตรที่ตายตัวและมีอะไรที่บอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ฮะ เพราะว่าหน้างาน แบบนี้ หน้างานแบบนี้ อ่ะ เราเจอบริบทแบบนี้เนาะ เจอสถานการณ์แบบนี้ครับก็ต้องทำ อ่ะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานหรือเปลี่ยนแปลงการวิธีการปฏิบัติงานครับ ถ้างั้นพวกเราก็จะ ไม่จบแน่นอนเนาะนะฮะงานเราก็จะไม่เดินไม่จบ นี่ครับเหตุผลที่ต้องใช้วิธี หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีทุกๆวัน เปลี่ยนแปลงหน้างานทุกๆวัน ก็คือแบบนี้แหละครับ ดินไม่ใช่น้อยๆครับเราพยายามจะเจาะดินแข็งออกให้ได้เยอะที่สุดครับ ดึงดินแข็งออกมาให้เยอะที่สุด เดินดินแข็งออกมาแล้วก็ เอาดินเลนลงมาครับดินเลนมันจะมันจะออกมายากหรือว่าใช้รถดำขนไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการอ่ะ กลบมั่งนะเคลียร์ละเคลียร์มั่งครับว่างั้นเนาะกลบมั่งเคลียร์มั่งครับ พวกเราว่าจะเอารถดำมาวิ่งสักอาทิตย์หนึ่งครับถ้าฝนไม่ตกนี่ว่าจบแน่นอนเนาะรถดำมาทอยดินออก พยายามจะหาวิธีให้มันจบ ดึงขุดออกให้เยอะที่สุดครับนี่ฮะตอนนี้ก็ รถดำทำการไม่ได้ก็ยังใช้ต้องใช้ รถขุดก่อนแล้วครับทำการกันก่อนเนาะ ดูด้านบนครับตรงนี้ครับเนาะให้ดูกันเพลินๆครับดูกันเล่นๆ สนุกสนุกครับการทำงานของพวกเรา ทีมงานพวกเราก็ นะ ไม่ใช่ว่าอะไรถูกจะผิดหมดทุกอย่างนะครับต้องพูดไปเนาะ ต้องปรึกษาหารือกันเอา เราจะทำยังไง อ่า บางทีตรงนี้ ถ้าถนนมันแข็งก็สามารถที่จะวิ่งได้เหมือนกันครับนะฮะแต่พยายามเดินย่ำไปเรื่อยๆครับเอาดินแข็งมาปูด้วยโยนด้วยเนาะ ทยอยออกมาให้เยอะที่สุดครับ ทั้งปูทั้งโยน เป็นเส้นทางครับ รถดำมาเราก็จะใช้ อ่าอยากได้มาเยอะๆครับพร้อมกันหลายๆคันขุดออกให้มันเร็วที่สุดครับ อยู่ให้มันไม่ต้องอยู่สักอาทิตย์อยู่สักอาทิตย์เดียวก็จบครับเนาะ พยายาม ออกให้ได้เร็วที่สุด เยอะที่สุดครับ ถ้าเราสามารถที่จะออกได้แล้วต้องหาวิธีนี้ฮะออกให้เยอะที่สุดเร็วที่สุด ก่อนที่ฝนจะถล่มครับ อ่ะ ใช่ว่าหน้างานเล็กๆครับหน้างานใหญ่มากๆเลยตรงนี้เนาะ หน้างานใหญ่พอสมควรพวกเราก็ เปลี่ยนกลยุทธ์ทุกๆวันครับเนาะกลยุทธ์เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนวิธีเอา เปลี่ยนแผนทุกๆวัน นี่ฮะใช้ดินแข็งปูเลยครับเจาะให้ถึงดินแข็งเลยครับตรงให้ถึงดินดินดานนะครับถ้างั้นมันลื่นครับผมไม่สามารถที่จะยืนได้ครับรถต้อง เจาะดินด้านล่างมาครับเจ้าสานี่ก็จะดึงดินด้านล่างขึ้นมาเพื่อจะปูทางตัวเองอ่าแล้วก็ยืนให้ได้ครับไม่ให้ไม่ให้ลื่นครับว่างั้นเนาะ ไม่ให้ลื่นครับ อ๋อนี่แล้วก็เอาดินให้ลึกที่สุดครับ ให้ได้เยอะที่สุดให้ลึกที่สุด ดูการเพลินๆครับกับหน้างานพวกเรา ทีมงาน เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อ่า โยนไปต่อกันมาครับต่อกันมาเรื่อยๆครับ ให้ได้เยอะที่สุดครับ กลางเดือนนี้จบหรือเปล่านั่นนะครับผม จะจบไหมเนาะ เราจะเอารถ อีกคันหนึ่งมาเสริมทัพครับ แล้วก็ใช้รถดำมาอีกสัก สิบคันครับให้มันจบเร็วๆนี้ครับ มารุมกันเลยครับผมถ้างั้นไม่จบครับมารุมกันเลย มาตะลุมบอลกันเลย รถดำเริ่มวิ่งได้เพราะว่าน่าจะวิ่งได้แล้วครับผมวันนี้ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ก็น่าจะวิ่งได้แล้วครับ มาก็บรรเลงได้เลยเนาะ อัดกันได้เลยครับผม ถ้าฝนตกมาหนักๆเนี่ยน้ำลงแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่ฮะจะยากตรงนี้นะครับหน้างานของเราก็จะมีปัญหาตรงนี้เลยครับผม เจาะให้ลึกสุดบูมไปเลยครับผมเนาะดินที่ดินแข็งเอาออกมาได้เลย แล้วก็เอาดินอ่อนดินน่วมลงไปแทน อ่ะเพราะว่าดินดินแข็งมันโยนออกมาได้ครับเนาะเราสามารถที่จะโยนออกมาข้างบนได้เนาะ ดึงออกมาได้ให้เยอะที่สุด ข้างล่างค่อยว่ากันครับผม นี่ครับหน้างานของเราก็ประมาณนี้แหละครับ กับการขุดลอก หนองบัวครับ หน้างานที่พวกเรารับผิดชอบ หน้างานที่พวกเราตั้งใจทำแล้วก็ เจออุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเจอแต่ปัญหาครับตรงนี้ ปัญหาเยอะจริงๆครับผมหน้างานนี้ ปัญหามากปัญหาเยอะ แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับของการทำงาน ถ้าไม่มีอุปสรรคก็ไม่ใช่งานครับเนาะ งานทุกที่ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคและปัญหาครับผมเนาะ มีหมดเลยครับ ดึงดึงกันไปครับช่วยกันทอยดินให้เยอะที่สุดครับ ให้เห็น ดึงให้ไกลที่สุด จะเป็นยังไงก็ช่างขอให้ออกห่างจาก ออกจากบ่อให้ได้ครับขุดวิธีไหนก็ช่างครับ อ่า จะใช้วิธีไหนก็ช่างขอให้ขุดออกจากห่างให้บ่อจากบ่อให้เยอะที่สุด อ่า นะฮะ คนขับเจ้า เอส เค สองร้อยก็ถือว่าคล่องนะครับนะฮะเป็นงานครับพูดครั้งเดียวรู้เรื่องครับ ว่าจะให้เดินยังไงดึงยังไงก็คนมีประสบการณ์ครับทำงานนิ่งมากครับอาจารย์แบงค์ครับ หรือว่าพระเอกแบงค์ครับเนาะ หน้าอ่อนช้อยมากครับหน้านี่ยังพระเอกลิเกครับเนาะ หน้าตานี่ไม่เหมือนคนขับรถขุดเลยครับ น่าจะเป็นนี่ฮะ หน้าตาอ่อนหวานรูปหล่อครับเนาะ อ่าไม่เหมือนคนขับรถขุดก็ว่างั้นครับ อ่าจะมาอยู่กับทีมพวกเราครับมาช่วยกันครับเนาะ นี่น้องว่า อ่ะมาช่วยกันก่อนช่วงนี้ งานหมดงานทางทีมงานเขาหมด ก็มาช่วยทีมงานพวกเราเนาะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันครับอยู่ด้วยกันให้มีความสุขครับผม พูดจาด้วยภาษาดอกไม้พูดจาภาษากันรู้เรื่องก็คือ ทุกอย่างก็จบครับงานไม่ใช่ว่า อ่า เก่งคนเดียวเป็นคนเดียวเนาะคุยกันเอาครับผม อ่าอ่าอ่า เลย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  ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างาน ขุดลอกหนองบัวครับพิกัดที่ตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ